สวัสดีครับผมวันนี้ทิดนนท์เดินถ่ายถนนอยู่ที่กิ่งแก้วเก้า กอไก่นะครับซอยวัดอ่อน ผมจะพาทุกท่านมามาเดินดูเสาไฟกินรีครับ เสาไฟกินรีเสาไฟกินรีนะครับ ในซอยนี้ เสาไฟกินรีที่กำลังเป็นข่าวดังๆนะครับ ให้ดู บรรยากาศรอบๆ วันนี้วันที่ยี่สิบหก มิยอสองห้าหกสี่ เอ่อเวลาสี่โมงเย็นนะครับ ห่างกันกี่เมตรวะเนี่ยเดี๋ยวนับดู กี่ก้าวนับดูกี่ก้าว หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก สิบหกเก้าครับต้นหนึ่ง ห่างกันสิบหกเก้า ประมาณสิบหกเมตร ต้นหนึ่ง ต่อต้น ดูบรรยากาศแล้วรอบๆรอบๆ รอบนี้มันสิบหกเท่ากันหรือเปล่าลองนับดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่สิบห้า สิบห้าสิบหก ห่างกันประมาณสิบหกเก้า เสาไฟกินรี ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดกดกดคอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ดูสิ อืม โอ้คืนนี้ผมว่า สว่างจ้าเลยนะเนี่ย เปิดทุกดวงนะ ถึงหมู่บ้านคนละ ไป เดินกลับดีกว่า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม